เอเซอร์เปิดตัวเครื่องกรองน้ำ Acerpure รุกตลาดคอนซูเมอร์อิเล็กทรอนิกส์ไลฟ์สไตล์เรียกได้ว่าแตกลายธุรกิจอย่างเป็นทางการกันค่ะ โดยล่าสุดเอเซอร์ผู้นำธุรกิจในด้านไอทีได้เปิดตัวเครื่องกรองน้ำ Acerpure Aqua WP1 ระบบ RO 3 in 1 ค่ะ มีทั้งแบบร้อนและแบบเย็น ภายในงานได้รับเกียรติจากคุณนิธิพัฒน์ประวินวงศ์วุฒิผู้อำนวยการฝ่ายการตลาดบริษัทเอเซอร์คอมพิวเตอร์จำกัดร่วมพูดคุยในรายละเอียดค่ะสำหรับ Acerpure จะวางจำหน่ายและทำการตลาดในไทยช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้ค่ะ มีฟังก์ชันการใช้งานที่ง่ายตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์คนรุ่นใหม่ Acerpure จะเจาะกลุ่มคอนซูเมอร์อิเล็กทรอนิกส์ไลฟ์สไตล์ค่ะ และในอนาคตจะมุ่งมั่นพัฒนาผลิตภัณฑ์ด้วยนวัตกรรมเทคโนโลยีที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมอีกด้วยสำหรับเครื่องกรองน้ำ Acerpure ค่ะ จะมีขนาดกระทัดรัดติดตั้งง่าย และที่สำคัญมีระบบการผลิตน้ำไฮโดรเจนเพื่อเสริมสร้างสุขภาพที่ดีกันค่ะ รวมถึงการใช้งานผ่านจอแสดงผลและระบบสัมผัส โดยเปิดตัวที่ราคา 29,990 บาท และรับประกัน 2 ปี โดยสามารถสั่งซื้อผ่านทางออนไลน์และร้านค้าตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศกันค่ะ
ครับวันนี้นะครับ Acer ได้เปิดผลิตภัณฑ์ภายใต้แบรนด์ใหม่นะครับชื่อว่า Acerpure นะครับ ซึ่งจริงๆเนี่ยมันเป็นกลยุทธ์ของ Acer นะครับที่จะต้องการที่จะสร้าง business ใหม่ออกมานะครับตัว Acerpure เนี่ยจะเป็นแบรนด์ที่เป็นกลุ่มสินค้าซึ่งไม่ใช่ IT อีกต่อไปนะครับจะเป็นกลุ่มที่เป็น Home Appliance นะครับซึ่ง เราได้เริ่มทำตลาดมาในหลายประเทศนะครับ Acerpure ในประเทศไทยเนี่ยเริ่มทำตลาดมาได้ ประมาณสักปีกว่าๆแล้วนะครับแล้วก็วันนี้ก็ถือว่าเป็นการเพิ่ม line up ของผลิตภัณฑ์ใหม่นะครับแรกเริ่มเนี่ย Acerpure จะมีตัวเครื่องฟอกอากาศเครื่องหมุนเวียนอากาศนะครับวันนี้มีการเปิดตัวเครื่องกรองน้ำนะครับซึ่งก็เป็น line up ใหม่ของ Acerpure ครับอันดับแรกเลยเนี่ยวิถีการใช้ชีวิตของคนในโดยเฉพาะอย่างยิ่งในกรุงเทพเนี่ยนะครับก็จะมีการ อยู่ในคอนโดมิเนียมนะครับที่ติดรถไฟฟ้าต่างๆนะครับลักษณะที่เราเห็นก็คือต้องซื้อน้ำขึ้นไปกินบนห้องนะครับ ตัวเครื่องกรองน้ำรุ่นนี้มีจุดเด่นนะครับซึ่งสามารถที่จะ ไม่ต้องติดตั้งเลยนะครับเสียบปลั๊กแล้วก็ใช้งานได้ทันทีนะครับเพียงแต่เติมน้ำเข้าไปด้านหลังเติมน้ำประปาเติมน้ำทั่วๆไปเนี่ยนะครับก็จะกรองน้ำสะอาดนะครับจุดเด่นก็คือสามารถ service ได้ด้วยง่ายๆเลยนะครับมีฟิลเตอร์ซึ่งสามารถเปลี่ยนได้ง่ายมากนะครับบิดออก แล้วก็เปลี่ยนได้เองนะครับใน หลายท่านซึ่ง ไม่ต้องการให้ใครขึ้นมาวุ่นวายในห้องนะครับในการ service เนี่ยตัวนี้ตอบโจทย์ได้ดีมากเลยนะครับครับก็จะมีลักษณะซึ่งในชีวิตประจำวันนะครับเรื่องของการทำน้ำร้อนน้ำเย็นนะครับแล้วก็เป็นระบบการกรองแบบ RO ด้วยนะครับซึ่งก็ ตอบโจทย์การใช้งานในชีวิตประจำวันเลยนะครับสำหรับท่านซึ่งอยู่อาศัย 2 คนถึง 4 คนในคอนโดมิเนียมเนี่ยถือว่าตอบโจทย์มากนะครับที่สำคัญทีเดียวเนี่ย ง่ายตรงที่สามารถถอดปลั๊กแล้วก็ย้ายห้องไปไว้ในที่ ไปตั้งในจุดห้องต่างๆได้ตามใจเลยไม่ต้องวุ่นวายกับการติดตั้งนะครับครับก็จะมีเรื่องของเครื่องฟอกอากาศและก็เครื่องหมุนเวียนอากาศนะครับซึ่งเครื่องฟอกอากาศเนี่ยจะมีรุ่นเรียกว่า Acerpure Vero นะครับซึ่งทำมาจาก ตัว body เนี่ยทำมาจากวัสดุรีไซเคิลนะครับซึ่งก็ตอบ โจทย์วิถีของคนรุ่นใหม่นะครับรวมถึงเครื่องหมุนเวียนอากาศนะครับซึ่งก็สามารถกระจายอากาศนะครับสำหรับท่านซึ่ง เป็นเครื่องหมุนเวียนอากาศซึ่งมีทั้งรุ่นที่เป็นเครื่องหมุนเวียนอากาศอย่างเดียวนะครับแล้วก็เป็นรุ่นที่เป็นเครื่องฟอกอากาศในตัวนะครับซึ่งก็ช่วยในการที่ฟอกอากาศให้เร็วขึ้นนะครับแล้วก็กระจายอากาศได้ดีขึ้นนะครับครับก็หลักๆก็จะเป็นช่องทางการจำหน่ายของ Acer นะครับไม่ว่าจะเป็นตัว Acer Store นะครับ Shopee Lazada นะครับแล้วก็ dealer ต่างๆนะครับรวมถึง Home Pro นะครับ